วัสดีตอนเช้าเช้าเมื่อนี้เห็นแสงแดดออกมาพี่น้องจ๋า วันนี้เห็นแสงแดดออกมานะคะ หลังจากที่เมื่อคืนฝนก็ตก บ่คิดว่าสิตกนึกว่าเพิ่นสิงดไปจักมือแต่ไม่งดเลยจ้า เช้านี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนเหมือนเดิมนะคะ มุมมุมโซนทั้งนานะคะลายล้อมไปด้วย อ่าค้างบวบแล้วก็ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง สำหรับพี่น้องท่านใดที่ว่าบ่มีหมองปลูกอยากปลูกอยู่แต่บ่มีหมองปลูก นี่คือคำตอบพี่น้องจ๋า นี่คือคำตอบนะคะ พี่น้องสิบอกว่าจังไดอีก <laughs> เพราะว่ามันสามารถปลูกใส่ในกระถางได้นะคะสำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง ปลูกใส่ในกระถางได้ปลูกใส่ในถุงปลูกได้ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงไหนล่ะปลูกใส่ถุงปลูกขนาดสิบคูณยี่สิบเด้อ ถุงปลูกสำหรับปลูกอ่ะ พืชผักพี่น้องจ๋าบ่แม่นกระสอบเด้เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆหลายๆคนเพิ่นเข้าใจว่า อ่าบ่มีกระสอบพี่น้องจ๋าบ่มีกระสอบปลูกบ่ได้เพิ่นว่า นี่เดี๋ยวพามาเบิ่ง อันนี้ไม่ใช่กระสอบนะคะแต่เป็นถุงปลูก ถุงปลูกแสนดีพี่น้องจ๋า มีขายทั่วไปนะคะนี่หรือว่าสิปลูกใส่คู่แข้งตะแคงหัวทั้งแตกทั้ง ได้เบิดนะคะปลูกใส่ในนี่จังสิก็ได้ ซ้ำจะกินปลูกไว้จักหาต้นสิบต้นกินบ่เบิดพี่น้องจ๋านี่ เบิ่งลักษณะหน่วย ถั่วพุ่มที่ปลูกได้ตลอดปีแต่ไม่ใช่ถั่วปีเด้อนี่เป็นลักษณะหน่วยของเพิ่นหน่วยใหญ่หน่วยยาวฟักสีขาวถ้ารอชมเบิ่งว่าถ้าตอนเพิ่นฟักใหญ่สิ เป็นแบบใด หลายๆคนเพิ่นก็ย่านว่ามันแข็งย่านว่ามันเป็นเสียนย่านว่ากินบ่แซ่บนะคะนี่ ติดตามไว้พี่น้องจ๋ากดใจกดติดตามไว้เพราะว่าอีหล่าอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันซุมื้อเลยก็ว่าได้จนพี่น้องสิเปิดสินายพุ่นละ นี่ตัวนี้ปลูกเส้นในเข่งพี่น้องอันนี้เป็นร่องรอยของการจิกกินของนก นกจิบหน่อยมามาจิกกินบ่แม่นนกจิบหรอกจักนกอีหยัง มาจิกกินนะคะ เพิ่นมากัดกิน เห็นค่าตาเลยหลักฐานมีบื้อหลักฐานมีเลย นี่พามาอัปเดต ส่วนตรงนี้จะเป็นบวบยาวแล้วก็ยาวมาก บวบยาว หลายๆคนว่าคือโบเก็บไปกินเอาไว้เป็นอาหารตาพี่น้องจ้า <laughs> ปลูกไว้เป็นอาหารตาไม่ใช่อาหารปากเบยคักขนาด นี่ บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่สวนก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋า เช้านี้มีแสงแดดแต่ว่าจักสีแดดเบิดมือหรือบ่หรือว่าสีแดดแต่ตอนเช้าๆจังสีกับบ่หูคือกัน สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาอัปเดตซ้ำนี่ละพี่น้องจ๋าย่างเข้าไปในสวนไก่บ่ได้เนื่องจากว่ามันจืนจืนแล้วก็เละแบบนี้แล้วก็เละกว่านี้ด้วย <laughs> ถ้าฝนตกอาการก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าถ้าฝนบ่ตกก็ไคแน่แต่ถ้าฝนตกก็โอ้ยบ่อยากจะเว้าบ่อยากจะเซ่ บ่อยากสิพูดเลย ถ้าฝนตก อันนี้เป็นอ่าข้างแฝงปานนำว่าสิพาพี่น้อง หยุดเบิง <laughs> ยังอวยมาเบิงทั้งข้างแฝงอยู่คือเก่า นี่อ่าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปจ้า